นี่แหละนี่แหละอุ้ยเราก็เก่งเราก็สวยมาก
โอเคโอเค คำถามยอดฮิตพี่โยชิมาทำไมคะวันนี้
ค่ะ วันนี้มาดูซิลิโคนรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ล่าสุด
คือความสวยเราต้องอัปเกรด
อัปเกรด
เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกจากอเมริกาค่ะ
เป็นรุ่นที่พรีเมียมที่สุดเพราะว่าเป็นรุ่นที่ผลิตในอเมริกาทั้งหมดแล้วก็ได้ US FDA ครับก็คือผ่านอย.ของอเมริกามีขายในอเมริกาและขายในเมืองไทยเนี่ยเราใช้คุณภาพเดียวกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโยชินะคะ และตอนนี้นะคะโยอยู่ที่งาน Make Beauty Safe The Ultimate Beach Forum ค่ะศัลยกรรมปลอดภัยและถูกใจต้องใส่ใจตั้งแต่ก้าวแรกค่ะ สนับสนุนโดย Mentor by Johnson & Johnson แห่งประเทศไทย และงานนี้นะคะจัดขึ้นโดยสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย และสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยแห่งประเทศไทยค่ะใครนะคะมีแผนที่จะทำศัลยกรรมหน้าอก หรือเปลี่ยนซิลิโคนนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย Mentor เขาออกซิลิโคนรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้โยจะอัปเดตให้ดูค่ะ นี่แหละนี่แหละอุ้ยเราก็เก่งเราก็สวยมาก
โอเคโอเค คำถามยอดฮิตพี่โยชิมาทำไมคะวันนี้
ค่ะ วันนี้มาดูซิลิโคนรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ล่าสุด
คือความสวยเราต้องอัปเกรด 1 มิลแล้วก็ต้องอัพ
อัปเกรด อันนี้คือพี่โยชิคือทำหน้าอกหรือยัง
ใช่อุ้ยยังไม่ได้ทำค่ะเป็นหน้าอกจริงนี่เป็นแบบมาศึกษางานว่าอุ๊ยยังไงนะทำหน้าอกเจ็บไหมรุ่นใหม่เป็นยังไง
ทำมาแล้ว คือเป็นคนไม่รู้ แล้วแบบ
รอเล่นแต่เราก็แบบกลัว
ถ้าสมมติว่าหนูทำนมพี่โยชิจะเป็นคนแรกที่หนูเอานมไปให้ดู
จริงปะ
พี่อยากดูหรือเปล่า
บันทึกอยากดู
บันทึกโอเคถ้าหนูทำนมหนูจะเอานมไปเปิดให้พี่ดูคนแรก
ถ้าให้ดูกัน
Come on
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาทำไมสวยมากจริงๆบ๊ายบาย
ยอมแพ้แล้วเจอน้องแล้วยอมแล้วหนึ่ง
โอ้พี่ไม้ก็สวยแบบออร่า
เธอสวยกว่า
ออร่าสวยสวย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สาวสวยของเรานะคะ วันนี้จะมาแชร์นะคะ ในส่วนของคนที่มีบทบาทนะคะในการทำศัลยกรรมแล้วก็เป็นที่ชื่นชม และคนสุดท้ายนะคะ คุณคาริสาสปริงเดย์มาพูดคุยในมุมมองของผู้ที่ยังไม่เคยศัลยกรรม วันนี้จะมาเปิดใจ เปิดโลกของการศัลยกรรมไปด้วยกันนะคะอย่างปลอดภัยนะคะ เอาละค่ะจะบอกว่าวันนี้นะคะ Make Beauty Safe นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้เรามีทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะเราได้รับความรู้กันอย่างแน่นอน อันดับแรกถามก่อนเลยว่าโยชิมาทำไม มันเป็นแฮชแท็กของโยชิวันนี้โยชิมาทำไมคะ Make Beauty Safe วันนี้
ก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของความสวย เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็
ตั้งแต่มัธยมเนาะลองทรงสูงเลยละกัน
ค่ะ
เราก็จะแบบอยากจะสวยอยากจะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำทุกวิถีทางก็จะเป็นในเรื่องของทานวิตามินพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราก็จะเริ่มศึกษาในเรื่องของการศัลยกรรมช่วงนั้นเนี่ยก็จะตามเทรนด์ค่ะช่วงนั้นแบบ
ค่ะ
แบลจุบุปากแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็ตามเทรนด์ก็ไปตัดปากมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดูแลหลังการผ่าตัดไม่ดีค่ะก็เกิดอาการปากเบี้ยวเห็นไหมคนมันจะไม่สวยอะคุณแม่
จริงเหรอ
ใช่ปากเบี้ยวมาก่อนรีวิวคอนแทคเลนส์สมัยก่อนที่จะแบบตาโตๆปากเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็ตามเทรนด์ไงเทรนด์ความสวยเราก็ตามไปตัดแบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูแลไม่ดี
ค่ะ
ก็เกิดเอฟเฟกต์ปากเบี้ยวก็ต้องเก็บเงินไปแก้อีกรอบนี้ก็คือดูแลแผลอย่างดีนะคะแล้วก็เลือกสถานพยาบาลที่แบบปลอดภัย
โตขึ้นมาหน่อยนึงนะ
โตขึ้นมาหน่อยอยากมีหน้าอกหน้าใจ
เริ่มรู้ตัวเองละอ่ะ
แผงยาคุมเอาไม่อยู่แล้วอยากจะแบบบึ้มบึ้มเพราะว่าคุณแม่แบบ เขาเซ็กซี่ไงเราก็ตามเทรนด์อีกแล้ว
พูดได้เลยลูกพูดได้เลย
ก็ไป up size มาค่ะ
ปึ๊บ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าอุ๊ยทำทีนึงอะทำใหญ่ไปเลย
จะได้คุ้ม
ใช่เดี๋ยวไม่คุ้มเสียเงินทั้งทีเนี่ยเอาใหญ่ๆไปเลยลูกแล้วก็บอกคุณหมอคุณหมอคะของหนูเนี่ยใส่ใหญ่สุดได้เท่าไหร่กี่ซีซีจัดมาเลยค่ะแล้วเราเป็นคนที่เป็นคนผอมค่ะไม่ค่อยมีเนื้อ
เป็นคนตัวเล็กเป็นคนตัวเล็ก
ใช่ก็ยังโชคดีที่หมอใส่มาตอนนั้น350แต่สำหรับหนูคือใหญ่นะแล้วก็แบบแต่งตัวกระดิกนิดนึงก็ดูเซ็กซี่ดูโป๊ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆสายเซ็กซี่ไม่ได้เหมาะกับเราเราอยากจะเป็นนางแบบอะเปลี่ยนแล้วเทรนความสวยเปลี่ยนอีกแล้วอยากจะเป็นนางแบบอยากจะเป็นอะไรก็เลยไปศึกษาอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือให้คุณหมอแนะนำเลยว่าโอ้ยจริงๆแล้วน้องโยชิเนี่ยใส่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็ซิลิโคนตัวนี้เนี่ยเหมาะกับน้องโยชิมากกว่าที่เชื่อหมอก็เลยได้หน้าอกหน้าใจที่ถูกใจมาค่ะ
ค่ะ อ่า ถูกใจแล้วก็เหมาะกับสรีระของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะจากที่เราผ่านประสบการณ์มากว่ากี่เต้าคะที่เราคุยกันในห้องแต่งตัวเมื่อสักครู่
เอา เกินร้อยแล้วกัน
เกินร้อย เกินร้อย
ครับ
มีเคสแก้ไขประมาณสัดส่วนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ผมว่าข้างหลังก็คล้ายๆกันก็น่าจะเกิน10-20
มาที่คาริสาบ้าง ในมุมมองของสาวที่ไม่เคยทำศัลยกรรมเลยมองเรื่องนี้ยังไง
โยว่ารอบแรกมันประมาณ3อะค่ะ
3,000 ซีซี ว้าวเลย
มันต้องเหมือนลองผิดลองถูกก่อนไงพี่เกรซ
อันนี้คือคุณเอาคุ้มมากนะคะคนอื่นเขา 2 คูณ 3
แบบเอ้ย 2,100 2,100
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สวยมันไม่สวย
ไม่เอาไม่เอา
เห็นเพื่อนทำมาสวย ถ้าเราทำซีซีเท่ากับเพื่อน เราจะสวยเหมือนเพื่อนไหม คิดว่ายังไง
หนูคิดว่าไม่ค่ะ
โอ้ฉันนึกว่าเธอจะตอบว่าสวยกว่า
เพราะว่าหนูคิดแบบนั้นไงคะ มันจะไม่สวยเหมือนเพื่อนรู้สึกว่าเราจะสวยกว่าจากที่สวยอยู่แล้ว
ถูกต้อง สุดยอด
แล้วมันจะต้องแบบ มันจะฉ่ำอ่ะทุกคนคือคำว่าสวยอาจจะใช้กับเราไม่ได้
มันจะไปกันไหน
ใช้ได้แค่คำว่าฉ่ำก็เลยคิดว่าแบบ
โอเค โอเค
คิดว่ามันไม่เป็นข้อเท็จจริงค่ะ ต้องสวยกว่า
นี่ โยชิล่ะคะ
โยก็คิดว่าน่าจะไม่นะคะเพราะว่าเพื่อนก็ทำตามแต่ก็ไม่เห็นสวยเท่าหนูเลย
ว้าวปรบมือหน่อยได้ไหม ชอบมากเลย
เพื่อน follow หมดยังอะ
จะบอกว่านี่เขาทัวร์ถึงโรงงานนะคะ อันนี้เป็นภาพโรงงานที่อยู่ในอเมริกาเริ่มต้นจากธงก่อนเลย อุ้ยแก โรงงานเขาใหญ่แล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวพาทัวร์เดินเข้าไปค่ะ นี่จะเป็นโซน ข้างในของ Mentor อ่ะเดินเข้าไปดูซิ ว่ากระบวนการผลิตจะเป็นยังไง ปึ้ง นี่ค่ะ Mentor Ultimate อุ้ยแก เหมือนเดินในนี้จริงๆนะ การทำศัลยกรรมนะคะ ควรคำนึงหลายปัจจัยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแพทย์นะคะ สถานพยาบาล การบริการที่ปลอดภัย หรือว่าการดูแลตัวเองหลังทำศัลยกรรมนะคะ หรือว่าจะเป็นซิลิโคนเต้านมที่ได้มาตรฐานค่ะ ทุกอย่างนะคะมีผลต่อความปลอดภัย แล้วก็ผลลัพธ์ที่สวยงามและถูกใจค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า Mentor เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกจากอเมริกาค่ะ และเป็นส่วนหนึ่งนะคะของบริษัท Johnson & Johnson บริษัทระดับโลกนะคะ ที่มีชื่อเสียงกว่า 130 ปีค่ะ ที่มอบความสวยให้กับ 8 ล้านคนนะคะ ตลอดระยะเวลา 30 ปีค่ะ เอาละค่ะ โยพูดอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอกย้ำความปังนะคะสำหรับ Mentor Ultimate ตัวใหม่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ปิตินะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยค่ะว่า Ultimate เนี่ยคือดีที่สุดในรุ่นยังไงคะ
Ultimate เนี่ยเป็นซิลิโคนรุ่นใหม่ที่สุดนะครับที่มีในเมืองไทยนะครับ เป็นรุ่นที่พรีเมียมที่สุดเพราะว่าเป็นรุ่นที่ผลิตในอเมริกาทั้งหมด แล้วก็ได้ US FDA ครับ ก็คือผ่านอย.ของอเมริกา
ค่ะ
มีขายในอเมริกาและขายในเมืองไทยเนี่ยเราใช้คุณภาพเดียวกันเลยครับ
คือเมื่อกี้โยเข้ามาในงานแล้วก็ได้ไปสัมผัสแล้ว คือมันนิ่มมันแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนิ่มได้ยังไงคะ
นิ่มเพราะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเขาใช้เจลเนี่ยเต็มที่เลยนะครับ เจลในซิลิโคนเนี่ยเป็นเจลรุ่นที่นิ่มที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจลแบบที่มันไม่ไหล คือสามารถคงตัวเขาเรียกเป็น cohesive gel ครับ ผนังของเจลเนี่ยซิลิโคนเนี่ยบางมากทำให้มีการเคลื่อนไหวได้เป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูแล้วไม่เป็นบล็อกในระยะยาวด้วยครับ
โอ้ย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะ คือ Mentor Ultimate เนี่ยสามารถแบบสร้างอกสวยด้วย Golden Ratio คำนี้ Golden Ratio คือหมายความว่ายังไงคะหมายสำหรับตัวหนูมากๆเลย
Golden Ratio เนี่ยคือสวยให้มันสมส่วนครับ สมส่วนก็คือว่าหน้าอกเนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านบนเนี่ยจะประมาณ 55%ด้านล่าง 45%นะครับ
ค่ะ
แล้วคนไทยเนี่ยเราชอบอกเนี่ยลักษณะที่เป็นหยดน้ำนิดนึง แล้วก็ดูชิดนะครับ แต่ยังมีเนินพอสมควร ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับซิลิโคนรุ่นนี้ครับทำให้หน้าอกเนี่ยสวยเป็นธรรมชาติ และยังชิดแล้วก็มีเนินด้วยครับ
แต่ละคนเนี่ยก็ต้องดูเนาะว่าร่างกายแบบนี้เหมาะสำหรับซิลิโคนอะไรนะคะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับสาวเอเชีย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับซิลิโคนรุ่นใหม่วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณนะคะ เอาละค่ะทุกคนใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ อาจารย์ก็มาตอกย้ำความปังนะคะสำหรับซิลิโคนรุ่นใหม่ของ Mentor แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันดีกว่าค่ะ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับงาน Make Beauty Safe ค่ะ ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครนะคะที่มี plan จะทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนซิลิโคนนะคะ ก็ฝาก Mentor Ultimate ไว้ด้วยค่ะ ทุกคนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย